คอนเทนต์ เพชรในตม EP 3 แล้วนะครับทุกคนนะวู้เนี่ย
Cette seconde période a donc été donnée.
จังหวะนี้ ไปครับ เปิด โค้งโค้งฮะจังหวะนี้เข้าหัวหรือเปล่าครับไม่เข้า
Si vous nous rejoignez maintenant, sachez que les
ฮะ
sont dos à dos.
ขอสักเต็มหลอดนะครับ เบิ้ลยิงโอ้ยแซง
Barella.
แซง เข้าขวา วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านบริการเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่ refund แน่นอน 100% และเปิดบริการมานานแล้วกว่า 10 ปี โคตรคุ้มต้องที่นี่เลย inblackm เติมเกม และไม่ได้มีแค่เกม eFootball อย่างเดียว ยังมีเกม Free Fire FIFA RoV Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักได้ที่แฟนเพจ inblackm เติมเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากกำพลด้วยนะจ๊ะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจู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  สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ครับเจอกับผมอีกแล้วนะฮะและวันนี้เรามาอยู่กับ คอนเทนต์ เพชรในตม EP 3 แล้วนะครับทุกคนนะวู้เนี่ย ผมก็ได้จัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับตามนี้เลยนะฮะดูดิ แจ๋วงานผมเป็นฟอร์มอีทีนึง <laughs> งานเข้าแล้วนี่ครับแต่แจ๋วอยู่นะ แต่ตัวจัดมันนะฮะ <laughs> นี่ไม่กวาดก็มี นี่ครับคอนเทนต์นี้ครับคือการที่เราจะเอาแบบตัวที่แบบผมสุ่มได้แบบเกลือๆเนี่ยครับ มารวมในทีมเดียวกันนะฮะแล้วเราจะหาตัวที่แบบ ภายนอกอ่ะคือแบบดูแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่น่าเล่นแม่งอ่อนแบบนะแต่ภายในแม่งโหดนะ ทุกคนจะรู้ทุกอย่างครับในคลิปผมไปครับในเกมนะ let's go
A few moments later.
มาแล้วคนเขาเกมมาแล้วนี่ครับผมเดี๋ยวเจอเพชรในต้มผมแค่นั้นเอง
Incroyable, en pleine lucarne pendant cet ultime entraînement.
บอกเลย
Je peux vous dire que s'ils les reproduisent en match, on va se régaler.
มา ถึงสิ เพื่อน
Bref, l'ambiance est magnifique et on espère forcément voir ce stade vibrer au rythme des très nombreuses occasions.
เฮ้ยเอ็งจะหมุน ง่ายไปหรือเปล่าคิมมี่ พี่ ถามจริงๆเธอ ง่ายไปหรือเปล่าเป็นตัวมาฮะ
Voilà un stade magnifique, plein comme un œuf, c'est parfait pour ce match.
ไปติดอีก แจ๋วกลาง อ่านฮะ สวย
Si vous nous rejoignez, le coup d'envoi vient juste d'être donné.
ล้ำหน้าอยู่แล้วโอซิ ม อันนี้โอซิมร่างใหม่นะครับของแพ็คใหม่นะของนา โปลีเนี่ยครับผม
Oui, il paraissait bien seul aussi.
น่าเจ็บหน้าดูทุกคนดูจากทรงละไปเหลือ10ว่ะงานเข้าว่ะเกมเนี้ย งานเข้าทุกคน ชิบหายละอ่าน วิ่งครับถอยหลังเลย <laughs> ล้ำหน้าอย่างเงี้ยวิ่งช่องวิ่งหาช่องดีเกินหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
Ils se sont encore fait piéger.
ฮะ ล้ำหน้าอีกแล้วว่ะ แทงครับขอให้ไม่ติดสวย ผมดูแล้วไม่ติดชัวร์
Petite question rapide, qui sera le joueur décisif dans cette rencontre?
แทงฮะ ไปครับผม มีโตมาครับ
Je voterai pour Pep, l'un des personnages les plus colorés du football.
อย่ารู้เยอะดิ เองดูเยอะไปเปล่า
Le moins qu'on puisse dire, c'est qu'il ne s'embarrasse pas de détails. Mais quel joueur!
มาครับ ผมสู้เต็มที่แค่นั้นเอง
Oui, c'est bien possible, il est une base indispensable à son équipe.
เปิด เปลี่ยน นะเป็นแกน โคตรแม่นแม่นจัด
C'est joué long, attention.
โอซิมมาแล้ววะ
Il est bien trouvé.
ผมอ่าน เฮ้ย จะยิงเข้าเสาแรกก็เวอร์ไปนะโอซิมนะ
Ça, c'est magnifique. Chapeau.
เองจะโหดไปหรือเปล่ามาดูฮะเกมนี้ถ้าผมโดนบุกกับยับอะถ้าโกเซฟอะก็ถือว่า โกฮะเป็นเพชรใน
Premier corner dans cette rencontre.
ตม
Il a différentes options, laquelle va-t-il choisir?
เรารอครับ จังหวะเขาส่งใกล้เขาจะเปิดโมงหรือเปล่าผมอ่าน
James.
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโดนเปิดโมง เฮ้ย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 
Nouveau centre.
เคลียร์ฮะ เฮ้ยแม็ก ไกวเอาจัดวันนี้แม็กไกวเอาจัด
Il tente de se dégager. Bruno Fernandes.
แม็กไกวเอาจริงแบบเนี้ ยเอาบอกเลย
Oh, il faut s'appliquer sur ses gestes. Quelle passe.
มาดัก โอ้โหเจอเขาติด
Oh, la belle contre-attaque.
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ โห
Et c'est au fond, but.
โอ้โห
Il fallait ouvrir le score avant la mi-temps.
โคตรหยาบ
Oui, c'est bien normal que ça vienne de lui.
ดู ดิ
Il est toujours là pour faire la différence quand son équipe en a besoin.
โดน กระโดดยิง ฮะแฮร์รี่เคนครับ ผม ยิงไปได้ครับ เบิ้ลยิงโอ้ยแซง
On sait quoi ce Barel.
แซง
C'est le joueur
เข้าขวายิงโอ้โหเคครับผม โอ้โหยิงเสมอได้ฮะทันควัน
Et les voilà déjà revenus à égalité.
จากลูก เคลียร์ โคตรสวย
C'est vrai que ça a été rapide, ce but encaissé leur a fait du bien au final.
เนี่ยสวยจัดฮะ ทันควันบอกเลย
Voyons maintenant s'ils parviennent à enfoncer le clou.
ผมต้องเอาอยู่แล้ว ไม่เอาผมหานี่ ไม่เอาได้ไงฮะ
Ils ont opté pour la simplicité, ils ont eu raison.
วิ่งมาครับ
Comme quoi, un bon appel, ça peut faire des miracles.
คิมิเปิดอีกแล้วโอ้โหดีนะติดบล็อก เนี่ยแล้วจบครึ่ง แรกครับผม
Ennui du début et tout reste à jouer en seconde période.
โคตร สุด ครึ่งแรกคือแบบโอ้โห เขาบุกผม ยับเลยฮะ
C'était une première période très agréable. On a vu deux buts, des occasions
โอซิมเขา <laughs> ลำหน้าไป 3-4 ทีอ่ะบ้าบอมาก
et tout reste à faire dans la seconde partie.
เฮ้ยผมเบอร์วะ
Cette équipe est vraiment à l'image de ses supporters, passionnés.
นี่แล้วผมไม่ได้เคลียร์ บอกเลยสูตรผมมา
On en redemande en deuxième période.
เหมือนเดิมครับ โอ้โหติดนะ ฮะนี่เดียวไม่เป็นไร
Les équipes rentrent donc au vestiaire sur ce score de 1 partout.
เรียบร้อยฮะผมอ่าน ไปครับผมไป ครับจังหวะนี้
Le coup d'envoi de cette seconde période a donc été donné.
ไปครับเปิด โค้งโค้งฮะจังหวะนี้เข้าหัวหรือเปล่าครับไม่เข้า
Si vous nous rejoignez maintenant, sachez que les
ฮะ
sont dos à dos.
ขอสักเต็มหลอดหน่อยครับผม
Vecino.
โอ้โห
Ah, c'était bien joué, la passe au départ était magnifique.
จังหวะนี้ทุก คน
Voilà un joueur capable d'expédier des boulets décalés sans aucune préparation.
เต็มหลอด ผมว่ามันแรงไป แรงไปหน่อยฮะ
La défense doit intervenir beaucoup plus rapidement.
เปิดข้ามมา ขอโขกเต็มหัวได้ไหมเปเป้ ชิบหายแล้ว
Bien, la profondeur. Il est bien passé.
สวัสดีครับคิมิก คืนนะออกข้างไปปลอดภัยสุดฮะออกข้าง
Ça part en contre.
ฝาครับผมติดว่ะ
C'est osé.
ต้องรอดักฮะ สวย
Qu'elle fait du bien cette interception.
ไปผมติดอีกแล้วจังหวะนี้ เคลียร์ก่อนฮะ
Vecino qui remporte son duel.
เอ้า แสงเพื่อนวิ่งแสงหน่อย โอ้โหชิวฮะ มันล้นไปแล้วทุกคนโกมาแล้ว
Ça n'a pas pu aller plus loin.
โดน ชากิรี่ฮะชากิรี่ผมยังไม่เฉิดเลยวะ
Bruno Fernandes.
เราชากิรี่ผมแป๊บนึง
Il joue sur sa gauche.
ผมอ่านซ้ายแล้วผมบอกเลย
Il cherche en profondeur.
มาอ่านซ้ายรอนี่ไง ซ้ายเล่นเยอะผมรู้หมดแล้ว
Le ballon a franchi la ligne.
อ่านซ้ายรอเลยครับ กลางฮะปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนเปลี่ยนนะผม เปลี่ยนแกลนมงมิโตมะ
Bruno Fernandes.
เยี่ยม โดน ช้าผม ชากิรี่ครับ ชากิรี่ฟา
Attention, ça peut aller très vite.
โอ้โหแม่กอด
Vecino.
หยาบฮะผมหยาบ ผมหยาบผมบอกเลย
La passe dans la profondeur. C'est intercepté, attention.
เอ้ย แบ็คขวาผมก็โหดเหมือนกันน่ะว่า เล่นไปนะครับ
C'est joué long, c'est dangereux. Non, ça manque d'application.
แบ็คขวาเล่นดีเหมือนกันนะครับทุกคน ได้ปะได้ปะ ไม่ได้ฮะ คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
James.
ยังไงครับผมชิง
Kimmich.
1-2 ครับจังหวะนี้เขาจะขึ้นไปเป็นมง ชัวร์ผมอ่านแล้วโทษทีนะ
Il est tout seul.
นี่ครับฝีมือมันอยู่ที่ฝีมือฮะการอ่านนะดิ ของจริงบอกเลย อ่านเป็นได้อะในวันนี้เขา ส่งคืนเปล่า บูโน่ วันนี้ไม่ได้นะฮะโอซิลจอจออ๋อ
Oh oui! Et il passe devant.
ตายฮะ ตายครับผม
Impeccable, on a senti toute sa confiance.
โอ้โห
Il bénéficie surtout d'un super ballon.
มาขอสูตร ใหม่
L'angle était parfait.
สูตรติดคือไปเพื่อน ไม่แซงว่ะ
Et les voilà donc en tête.
ถ้าแซงนะยิ้มแฉ่ง ชากิรี่ฮะ เปลี่ยนตัวหน่อยเพื่อน
Voilà une passe décisive qui ne trouve personne.
ให้เปลี่ยนปะ
Ah, il manque de bol là. Mais il faut qu'il soit plus tranchant.
ให้เปลี่ยนปะสวย เป็นตัวไหนฮะโอ้โหหัวตั้ง2ตัวว่ะ แล้วก็โอ้ my god ไม่เป็นไรครับทุกคนเราเปลี่ยนตัวที่จำเป็นพอครับ โอเคฮะ มา ลูกพ่อคุโบะจงมา คุโบะฮะคุโบะ จังหวะนี้อ่านดัก โอ้ my god เป็นทุ่งฮะ
Il tente de la jouer dans l'espace.
ยังไงดีครับผม
Il était bien présent.
ฝากครับ เบิร์นครับเบิร์น
La défense est en sursis, ils s'en sortent pas mal sur ce coup-là.
ครับ แทงฮะ โอ้ไม่ได้ทุกคนเสียดายจัด
Dans la profondeur. Courtois qui soulage sa défense.
เปิดมาจังหวะนี้ขอโมงเลยเพื่อนขอโมงหน่อย
Et c'est directement récupéré.
โอ้ไม่ได้เหรอวะ
À ce stade du match, c'est un peu dommage.
โอ้ยหน้าผมเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
Robertson.
หน้ายังเปลี่ยนไม่ได้นี่ไงเปลี่ยนละโอเคเปลี่ยนตัวละ รู้สึกว่าหน้ายังเป็นตัวเดิม
Substitution.
มาจิสเตล ทุกคนนะบอกเลยว่าชุดนี้เล่นยากครับผมเล่นยากกว่าเยอะเลยอะคล้ายๆแบบเขา
Robertson.
คล้ายๆแบบผมเป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับแล้วแบบมาเล่นยากอะ
Kostic.
ยากจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
Ça joue long.
ผมอ่าน
C'est intercepté, quelle bonne lecture.
Oui, il a bien anticipé.
โอ้โหแม่งเอ้ยผ่านปะ
Il va falloir qu'ils se réveillent, ils n'ont qu'un petit but d'avance quand même.
ไปครับผม ไปครับ ฝากฮะ โอ้ my god เล่นไม่ได้เลยว่ะทุกคน
Moffi. Pour Vecino.
Two added minutes has been indicated.
ฝากครับ
Billing qui a donc offert un but à son coéquipier.
ฝากครับ ฝากครับ
On est dans le temps additionnel.
ฝากครับ
Jean-Mario.
เออช่วยผมด้วย ไปเปิดขอลูกเดียวพอ
Il est passé.
สวย
La tête.
โอ้โห สวรรค์ชั้นเจ็ดนะฮะคูโบ
Et il recolle dans les toutes dernières minutes de cette rencontre.
มาตีเสมอให้ครับ ผม นี่ฮะเจอผมโยก ไปโยกมาเป็นไงอ่ะ
Un centre, une tête, un but, c'est parfois tellement simple au football.
อ่านเยอะ เจอผมอ่านบ้างเป็นไง ล่ะ
Le service était parfait.
นี่ฮะ โอ้โห
Et ça y est, le coup de sifflet final de l'arbitre.
สวรรค์ชั้น เจ็ดคูโบลูกพ่อ
Et finalement, deux équipes qui vont se quitter aujourd'hui sur ce score nul.
โอ้ ย ชนะเอาชนะ บ้าอะไรเสมอ
Et les spectateurs dans le stade et nous, on a assisté quand même
ชนะผม ดีใจกว่านี้อีก โอ้โหสุดๆ นะทุกคน
à un très bon spectacle. Alors Moi, Darren, qu'avez-vous pensé de
เอาจริงอะ
Je dirais que c'était un match équilibré,
คลิปนี้ครับ ผมอยากให้แบบ เพชรในตมผมมีหลายตัวนะ
pas sans intérêt. Il a manqué un petit quelque chose des deux côtés.
แต่จริงๆคือแบบ เกมนี้คือแบบมันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยฮะ สำหรับนักเตะผม
L'antenne.
เอาคูโบะผมเอาครั้งหน้าผมจะเอาลงตัวจริงแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตัวที่เปิดด้วยเมื่อกี้นะครับเอาลงตัวจริงครั้งหน้านะแบบลงมายังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ฮะเห็นแค่ลูกเดียวอะเห็นผลเลยฮะเป็นไง แต่นี่ครับผมจะถามเพื่อนๆนะฮะ ไม่ถามแล้วผมเป็นคนตัดสินใจใช่ปะ มีแบ็คขวาของผมที่เป็นตัวจริงครับแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็มาติสเตลครับผมเตลนะฮะ ใครจะเป็น man of the match เอ้ยใครจะเป็นเพชรในตัวผมดีฮะในคลิปนี้ได้แค่ตัวเดียว ผมขอดูที่ man of the match แล้วกันนะครับฝั่งเขาเป็นโอซิมเฮนนะฝั่งผมเป็นมาติสเตลครับผม โหเตลครับทุกคน รู้สึกว่าหลังผมก็ยังรั่วอยู่ดีฮะยังโดน2ลูกอยู่ดีครับผม ถือว่าคลิปนี้ผมให้มาติสเตลนะครับเป็น เพชรในตัวของผมนะฮะ นี่ไอเด็กตัวนี้จริงๆนะครับผมเล่นมาติสเตลหลายเกมแหละถ้าผมพูดถึงว่า มันเป็นเพชรในตมไหมผมรู้สึกว่าเป็นเพชรในตมของจริงครับ แต่ผมอยากเอามาในร่วมในทีมนี้ด้วยนะฮะเพื่อที่แสดงศักยภาพว่าแบบมันเหนือกว่าคนอื่นหรือเปล่านะครับมันเด่นกว่าคนอื่นอะไรหรือเปล่านะฮะก็สามารถทำได้จริงฮะดูดิ ส่งปุ๊บแบก2อ่ะแล้วมันยิงอ่ะ โหหายฮะความเร็วมีอยู่แล้วครับผมอยู่แค่แบบเรื่อง ร่างกายครับยังแบบหนาไม่พอนะฮะโดนชนได้อยู่นะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะฮะบอกเลยว่า เป็นโคตรลุ้นทุกคนแล้วแบบทีมเล่นยากมากฮะได้เท่านี้ถือว่าสุดเลยครับผมเนี่ยหากเป็นสาระนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะฮะและอย่าลืมไปกดติดตามผมใน TikTok ด้วยนะครับชื่อKAMPON X9 เหมือนกันนะครับผมและเดี๋ยวเดือนหน้าเจอนะฮะผม stream ยาวๆครับผมฝากมาเล่นด้วยกันด้วยนะฮะหรือว่ามาคุยกันด้วยนะครับผมเจอผมบ๊ายบายจุ๊บๆ